มูสตอรี่
การเลี้ยงผี คือการไปหาผี หรือจิตวิญญาณที่ไม่สูงมากนัก มาเลี้ยงเพื่อช่วยหรือใช้งาน ปกติคนไทยโบราณจะเลี้ยงผีอย่างแรกคือผีบรรพบุรุษ เพราะหาง่าย ไม่ต้องลำบาก ญาติที่ตายไปยังห่วงเราก็จะอยู่ให้เราเลี้ยงดูและช่วยเหลือเราต่อไป สำหรับคนที่มีอาคมมากขึ้น ก็จะไปหาผีมาเลี้ยง เช่นผีกุมาร ผีลูกกรอก ผีพราย ผีตายโหง ตามแต่กำลังอาคมจะเลี้ยงได้ การเลี้ยงผีมีสองลักษณะ คือลักษณะที่ปล่อยตามอิสระ และลักษณะที่ผูกมัดเอาไว้ที่ใดที่หนึ่ง พวกที่ต้องผูกไว้มักดุร้าย เช่นผีพราย พวกที่ปล่อยอิสระเพราะไม่ดุร้าย เช่นพวกผีบรรพบุรุษ สำหรับพวกที่ถูกผูกมัดไว้ จะผูกมัดไว้ตลอดเวลาไม่ได้ เมื่อจะใช้งานก็เอาออกมา หรือเรียกออกมาจากที่กักขังนั้น ให้สังเกตคนเลี้ยงผีประเภทนี้ จะทำอะไรบางอย่างไว้ตามต้นไม้ใหญ่ที่เปลี่ยวๆ เช่นป่าช้า หรือที่คนไม่ค่อยเข้าไป นอกจากนี้ยังต้องปล่อยผีออกมาเพื่อไม่ให้ผีได้รับความกดดันมากจนคุมไม่ได้ เรียกว่าปล่อยของ ซึ่งมักจะตรงกับวันเสาร์ห้า นอกจากนี้ยังมีวันอื่นๆ แล้วแต่ครูบาอาจารย์จะกำหนดอีกด้วย การปล่อยของหรือปล่อยผีนั้น จะมีอยู่เป็นรอบๆ ระยะเมื่อปล่อยออกมาทีไร ผีจะหากินเอง และทำร้ายผู้คนทำให้ผู้คนเจ็บป่วย และต้องไปหาคนรักษาให้ ซึ่งผู้ที่รักษาหายได้ก็มีแต่เจ้าของอย่างเดียว ดังนั้นคนรักษากับคนทำก็คือคนคนเดียวกัน มีสุภาษิตว่าวัวใครเข้าคอกคนนั้น ผีก็เหมือนอย่างนั้น ออกมาที่ไหนก็กลับที่เดิม ก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องราวเกี่ยวกับการเลี้ยงผีกันต่อ ผมมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่ง ซึ่งเป็นเรื่องเล่าของคุณสมชาย คุณสมชายเล่าว่าเป็นเรื่องราวที่คุณพ่อเล่าให้ฟัง เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่ง ในจังหวัดพิจิตร เมื่อประมาณ 40-50 ปีที่ผ่านมา เรื่องนี้เกิดขึ้นในสมัยที่คุณสมชายยังไม่เกิด คุณพ่ออาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งกับคุณปู่และคุณย่า ช่วงเย็นของวันหนึ่ง บ้านที่อยู่ละแวกเดียวกันนั้น ได้จัดงานบุญขึ้นที่บ้าน ซึ่งชาวบ้านเล่ากันว่าบ้านหลังนี้เลี้ยงผีอยู่ในบ้านด้วย มันเป็นแค่เรื่องเล่าปากต่อปากของชาวบ้าน ยังไม่เคยมีใครได้พบเห็น จึงไม่ค่อยเป็นที่หวาดกลัวกันเท่าไหร่นัก จนเข้าช่วงหัวค่ำมีชาวบ้านไปร่วมงานมากมาย แต่มักจะเกิดเรื่องแปลกๆขึ้นอยู่ตลอดเวลา เช่น อยู่ๆไฟในงานก็ดับแล้วก็ติดขึ้นมาเอง เสียงเพลงติดๆดับๆอยู่เป็นระยะระยะ และมีช่วงหนึ่งแม่ครัวเห็นดวงตาสีแดงๆสว่างวาบอยู่ในป่าหลังบ้าน และได้ยินเสียงผู้หญิงแก่ๆพูดออกมาจากในป่าว่า อยาก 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 คุณปู่ซึ่งนั่งอยู่ในงานด้วยพูดกับคุณพ่อว่าสงสัยเจ้าของบ้านยังไม่ได้เลี้ยงมันก่อน สักพักเจ้าของบ้านก็เดินไปหิ้วไก่เป็นๆที่ถูกมัดขามา2ตัว วางไว้ตรงลานข้างบ้าน แล้วก็จุดธูปปักลงบนดิน ปรากฏว่าไก่ดิ้นไปมาสักพัก แล้วก็นอนแน่นิ่งขาดใจตาย หลังจากนั้นงานก็เป็นปกติดีทุกอย่าง สร้างความแปลกใจให้แก่ผู้ร่วมงานเป็นอย่างมาก บ้านหลังนี้จะมีลูกสาวอยู่3คน สวยสะโอดสะองทุกคน มักจะมีเด็กจากต่างหมู่บ้านคอยแวะเวียนมาจีบอยู่ทุกวัน รวมถึงพ่อของคุณสมชายด้วย คุณปู่ก็พูดกับพวกเด็กๆที่มาจีบลูกสาวของบ้านหลังนั้นว่า พวกเอ็งไปจีบลูกสาวบ้านนั้น ไม่กลัวไส้หายบ้างเหรอวะ ทุกคนก็ไปนั่งจีบอยู่หลายคืน แต่ก็ไม่เห็นอะไรที่มันผิดปกติ คุณปู่จึงบอกว่า ถ้าพวกเอ็งไม่เชื่อนะ ไปเอาใบตองของบ้านหลังนั้นมา เอาเป็นยอดอ่อนๆนะ ตกอีกวันหนึ่ง เด็กกลุ่มนั้นก็แอบไปตัดใบอ่อนของต้นกล้วย ที่ปลูกอยู่หลังบ้านมาให้คุณปู่ คุณปู่ก็เขียนอักขระอะไรสักอย่างลงในใบตอง แล้วบอกว่าคืนนี้ตอนที่นั่งคุย ให้นั่งบนไม้กระดานแผ่นเดียวกัน แล้วเอาใบตองนั่งรองทับ ทุกคนจึงลองทำตามด้วยวิธีของคุณปู่ดู ปรากฏว่าเด็กพวกนั้นกระโดดลงจากบ้านกันแทบไม่ทัน เพราะในตอนที่นั่งคุยกับลูกสาวของบ้านหลังนั้น มีผู้หญิงแก่ๆ หน้าเหี่ยวย่นปากย้วยลงมาถึงคาง หนังตาห้อยลงมาปิดลูกตาจนจะมิด ผมบนหัวแทบไม่เหลือสักเส้น นั่งเลียใบหน้าของผู้หญิงทั้ง3คนสลับกันไปมา คุณปู่บอกว่าผีตนนั้นมันจะมาเลียหน้าทุกวัน เพื่อให้หน้าตาสะสวยอยู่ตลอดเวลา ถ้าหนุ่มคนไหนหลงเข้าไปแต่งเป็นเขยของบ้านหลังนั้น ไม่เกินคืนวันแต่ง เครื่องในคงไม่เหลือ มันจะล้วงกินทางปาก แล้วมันจะเอาอย่างอื่นยัดเข้าไปในร่างแทน ให้เหมือนกับว่ายังมีชีวิตอยู่ แต่ก็คงอยู่ได้อีกไม่นาน มีอยู่วันหนึ่งประมาณเวลา3 ทุ่มกว่าๆ คุณพ่อของคุณสมชายเดินถือคบเพลิง หากบอยู่ตามทุ่งนา จนเผลอเข้าไปใกล้บ้านหลังนั้น แต่ข้างๆบ้านจะมีต้นตาลอยู่3ต้น ปรากฏว่าคุณพ่อเห็นยอดของต้นตาลค่อยๆโน้มตัวลงมาเรื่อยๆ แต่สมัยนั้นคุณพ่อยังเป็นคนห้าวๆ จึงพูดออกมาว่า เอ็งอยากหลอกก็หลอกไป ก็ได้แค่นั้นหรอวะ จะมาทำอะไรข้าไม่ได้หรอก แล้วคุณพ่อก็เดินอ้อมไปหากบอีกทางหนึ่ง อยู่ๆก็ได้ยินเสียงอะไรสักอย่างดังตุบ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 อยู่ข้างหลัง เสียงมันดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ คุณพ่อจึงหันไปมอง เห็นเป็นกระพร้อมใบใหญ่ๆ กลิ้งตามมาข้างหลัง คุณพ่อก็ยืนมองนิ่งๆ กระพร้อมใบนั้นกลิ้งจนมาเกือบจะโดนเท้า แล้วมันก็กลิ้งกลับไปทางเดิม หายเข้าไปในความมืด คุณพ่อจึงเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้คุณปู่ฟัง คุณปู่บอกว่าผีที่บ้านหลังนั้นเลี้ยงไว้ มันจะห่วงบ้านมาก ใครเข้าใกล้เป็นไม่ได้ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด แหล่งที่มาของผีที่จะนำมาเลี้ยง 1. ผีบรรพบุรุษของเราเองที่ตายลงไป แต่ยังไม่เกิดในภพภูมิอื่น เช่น ผีปู่ย่าตายาย 2. ผีที่ตกทอดสืบกันมาจากปู่ย่าตายายเป็นมรดก ให้เลี้ยงต่อเช่น ผีฟ้าพญาแถน 3. ผีที่ได้จากการไปหาไปทำมาด้วยอาคมของผู้เรียนคุณไสยเช่น ผีพราย กุมาร 4. ผีที่ได้จากคนใกล้ตาย เรียกว่าผีฝาก หรือฝากผีฝากไข้ คนใกล้ตายจะให้ผีมา 5. ผีที่ได้จากการปลดปล่อยวิญญาณสัมภเวสีที่ตกค้างยังที่ต่างๆตามมาอยู่ด้วย การเลี้ยงผีนี้ข้อสำคัญอย่างหนึ่งต้องระวังไม่ให้ผีเข้าตัวเอง ผีทุกชนิดอยากได้ร่างมนุษย์มาก เมื่อเลี้ยงไว้ไม่ระวังจะเข้าตัวเอง และทำให้มนุษย์ผู้นั้นมีพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงไป ถึงขั้นบ้าหรือตายได้ ตามแต่กรรมของผีที่ทำมา ทำอย่างไรมามนุษย์ก็ได้รับกรรมนั้นร่วมไปด้วย ยกเว้นมนุษย์ที่ปฏิบัติธรรมขั้นสูงมากๆ ไม่ต้องกลัวเลย เพราะสามารถโปรดผีให้หลุดพ้นจากกรรม และอบายภูมิชั้นต่ำได้ ผีจะกลายเป็นเจตพูตหรือเทวดาประจำตัวต่อไปแทน แบบนี้ผีที่ไม่ค่อยดีจะกลายมาเป็นผีที่ดี และนำบุญบารมีมาเสริมตัวผู้เลี้ยงได้อีกด้วย เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับข้อมูลเรื่องการเลี้ยงผีและแหล่งที่มาของผี หากเพื่อนๆมีข้อมูลหรือประสบการณ์เกี่ยวกับการเลี้ยงผี อยากเล่าให้พวกเราฟัง เพื่อนๆสามารถเล่าให้เราฟังได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยครับ
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้พวกเรา GEJI Legend ด้วยนะครับ